แต่ละคน
ขอบคุณมากมากค่ะพี่ก้องอันเพื่อน
สวัสดี ว่า
พี่ก้อง
อ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มึงจะเจอเทพ seoah กับเทพเบิ้ลบ่
อืมขอบคุณมาก
ผู้บ่ seoah เฮ็ดพ่อค้าขายเสื้อผ้าหนาลาไปแล้ว
อ่า
มึงจะเจอบ่
บิ๊กแมทชิ่งกับพี่ปอ
เทพจอบกู
มึงอยากเจอเทพสองพอเทพสองพอลูก
อะไรอะอะไรอะ
อ้าว
ซออา
ไปอีกแล้วกู
อาพี่ไฟถึงเลยก็ได้ครับมันแสบคน
Big match now
ไม่นะครับเลยเข้ามาครับโอเค
อะไรอะ
ไปอีกแล้วมึงนี่
ไอ้ลูกสาวนี่ ปิงปิง บอกให้ว่าหนูเป็นลูกสาวพ่อให้ซออาเพิ่นฟังในลูก
อ๋อ Many yes, thank you so much ทุกคน
อืม
ซออา
บอกเขาทำไม
อ่า
ค่ะ
คะ
อ่าบอกเขาทำไม ซออา my my baby for me เนี่ย a little girl เนี่ย a little girl สวัสดี
I
Little girl,
ไหมอาบอมโอมมงโคย
am
okay? Big match, okay? <laughs> Now big match support.
โอเค อ๋อ It's okay
Everyone tap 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 tap
Take it to your house
Let's go,
มึงเจอ
okay.
ทุกคนคะแพ้ไม่ได้ค่ะแมตช์นี้แพ้ไม่ได้นะคะ Everyone tap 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 tap
คนผมกำลัง
น่
tap tap
สะสมแมตช์
ารักเจ๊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 น่ารัก เจ๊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 
ครึ่งค่ะ
มันจะซ้ำได้ยีนี่เทพสองพอลูก
อืมอุ้ยวาย
เออ
เอาคือกะอะไรบนรถแล้วบ่ใส่พื้นหลัง
เดี๋ยวเทพสองพ่อลูก
โอ้ย
เฮ้ยลืมลืม
ขอบคุณมากมากค่ะ
ขอบคุณขอบคุณที่บอก
Big match
ก็เป็นเต็งหนึ่งบอกจากคือกะอะไรบนรถแบบบ่มีพื้นหลัง
ขอบคุณค่ะ
So uh, do you wanna try my cream? This is a night cream.
Cream?
This is yeah, it's so good. It's gonna make you more beautiful like that. You you already beautiful, but you can more
No,
มันก็บอกเก่ง แต่
beautiful if you use this.
I want to cream.
Yeah,
You said you said
you you can buy. Your my your mom
good. Bye.
my mother she
Okay, I want to buy.
มึงบอก
she sell it to
What else is this?
มึงบอกมาเธอมึง
to buy.
ว่าแล้ว
อย่าง
Oh, you look so beautiful.
กูบ่น่าพลาดเขามาให้เขาได้เฮ็ดธุรกิจต่อ
So I
เลยวะ
Oh, thank you. You're beautiful more than me, but you can beautiful more than
Oh my God.
มา ปุ๊บ
now if you use this cream.
แมงพอโปรโมทงานคอนเสิร์ตลูกขายครีม
Yeah.
Holy moly. Holy moly.
Yeah, more.
Thank you. I will. I want to buy. When time me. <laughs> I want.
ก็ค่อยทยม
Ah, <laughs> so cute. Oh, really?
Everyone tap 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 tap.
เอ้ยเราจับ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  let's go จับจับโอ้โอ้
아, 빨 리 여러분 I don't wanna lose.
ก็ two minute เอาเอาก้อยทยม
Oh my god. 여 러 분
Let's go, let's go, let's go.
please help me cause I don't
เราอย่า เป็นเหยื่อล่อ เขา
Hey, bye, Susu.
ขอบคุณครับ
โอ้
อ๋อ
เนี่ยกูขอปลาเลยพ่อ
ค่ะ
ปิ๊งขอคะแนนลูก everyone tap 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 tap
ทุกคนคะ
อันนี้ว่าทับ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 
不
ตัวพี่ชอบกินตะหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทำตำไทยตะม่วงตำซั่วตำแตงต้องโมกแรงนั่งตำทำไมตะหวานน้องสนใจไหมตำหมูตำไก่ยังร้องทับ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 โอ้ยลูกเจ้าคือ เอียงกัน
everyone tap tap everyone tap tap
อ๋อไปปิดเสียงตอนไหนวะ
Everywhere, everywhere.
sorry sorry
อื
Oh,
ม
โอ้
ทุก
I'm not there. I'm not sad. Oh,
ตอนนั้นกูบอกขยับเลยโอ้
Let's go, but now big
ทุกคนคะ
วันนี้พี่เบิ้ลเก่งมากขอบคุณครับ
ลุงจอบไปไหน
เมื่อเดี๋ยวเขายิ่งปั้นของโคตร
ไม่หนู
no
เขาโคตรงามเลย
ทุกคนรู้ไหมคะว่านี่จะเป็นการแพ้อัลเบิร์นครั้งแรกในชีวิตหนูตั้งแต่หนูเกิดมา
big
กูก็แข่งกับมึงทีเดียวนี่แหละ
แพ้ขาดด้วยแค่นั้นแหละ
เออขาดจริงๆลูก
ขอบคุณมากมากค่ะพี่เสียั
ขอบคุณคร บ
พี่เสียขอบคุณมากมากค่ะ
ขอบคุณพี่อิสรางีที่มา support
ขอบคุณมากมากค่ะ
ซออา
อืมค่ะ
หนูเจอเทพซออาเข้าแล้วค่ะทุก
ค่ะ
ปิ๊ง
คน
Big match.
ตัวเห็นปุ่มเหมือนเครื่องหมายปิดอยู่บ่
언니 이거 이렇게 안 돼.
어, 안나, 안나 쌤, 안나 쌤.
아니 이렇게는 나 진짜 안 좋아하는데?
뭐, 피, 안나, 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 코리, 코리아?
아, 리, 리더
จะชวนลูกเบ็ดจะชวนลูกเบ็ดมันมมวน
ตกใจ
나 안 좋아.
พี่คันยาย
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องบ้านเราเด้
안 돼, 안 돼. I cannot lose. Oh my god.
อ
Give me your money.
ตกใจ
에이, give me your money.
You're so smart.
เอาเฮ้ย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 
감사합니 다.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมีรุ่นเว้ย
아니, 남 자친구 있어요?
ทีวี
No, I'm, I, I, no, I don't have a boyfriend.
없 어요.
คำสมิดา
Yeah. Do you have a boyfriend?
เฮ้ย
없 어 요.
มีรุ่นเอาจอบอยู่ไหน
음.
เออ มีรุ่น
Oh,
아니, 나 괜찮아요.
หมอก
we're, we're, 그러면 안
<laughs>
หมอกพระ
나, 서, 어, my name is 아,
เออ ไม่ขยับ
네.
together. Boy, boy, P K. It's okay. Next time.
มึงสู้อยู่กับเทพซ้ออ่ะ
<laughs> Yeah, let's go.
หนูอยากไปอยู่กับพี่โซอาแล้วอ่ะพี่
เพิ่งเกมแรกจะจะโม่มาก
เอาเบิ้ลไปอยู่กับพ่อได้ไหมอ่ะ
โอเคมันดูถูกเข้าเพื่อน เอาไหมเข้าอยู่น้ำกัน
เอาไหมเอาโอเคมาเอาไหม
อ้าว
มึงดูถูกกูอีแว่น
มามึงดูถูกพลัง มึงดูถูกพลังสองสองเพื่อนบ่
พี่เสียพี่กันใหญ่ขอบคุณมากค่ะ
มีมาดูถูกพลังสองเพื่อนรักบ่เห็นมันเห็นมาเฮาเกิดก่อน
อืม
กูแยกกันน่ะคุณกูอาจจะโง่
พวกมัน
이
ไร้การศึกษา
อ่ะอ่ะโมวันที่
everyone tap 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 Everyone tap
สถุน
Eight, four.
tap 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 tap
แต่ว่า
ผมเสียพลังงานของผู้เฒ่า
กูร่วมกันแล้วอ่ะ กูแม่งกาก
Anna, we are so
เอออย่าพูดคำว่าเท่าเอ้ย
ใหญ่เขาดูถูกเข้าพี่น้องครับ
ยิง
โอเค
พวกเขาอ่ะเกิด ก่อนมั่นผุน
So you so friendly.
สมัยก่อนเขาเล่น
I really love your energy.
ติ๊กต็อกเป็นเพราะยังเป็นสเปิร์มอยู่
Oh my god, I love your energy.
Really, Anna? Oh my god.
Yeah,
เขาจะยังมาสู่คน
you're so pretty and you're so kind.
เฒ่าๆ มึงคิดว่ามึงจะสู่เก๋เฒ่าสกลนครได้
I really, I I love your energy so much.
บ่
Oh, really?
เอ้ย
Thank you so much. Oh, I know.
เอ้ยบอลพุ่นยายยายยายเบาครับกู
มึงมาสู่เบิ้งก็ มาเฮ็ดเบิ้งครับ
Uh, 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 uh.
มาสู่เบิ้งกับกระเทยบ้านนอนนี่
어, อินดี้มากเลยค่ะอินดี้มากอีกคน
ไป
อันนะใช่ไหมคะ
แต่พูดแต่พูด
Oh,
มึงไม่ได้ชื่นชมกู
I
เลย
Oh my god.
like I like your energy.
Um,
음
มาสู่กับบ่าวนาด
มึงก็จะมาคิดมาเอิ้น
ประทับใจ
บ่าวนาดคู่หูของเก๋เถาว่านอนมึงเจอกู
อันนะ
หูบอกิงท่องครับใบรับรองแพทย์อ่ะ
감 사합 니다.
ทุกคนอันนาอันนา help อันนา together help ทุกคน we are team อันนา
สู่เขาสู่เขา
อันนา for team ทุกคน let's go let's go let's go
เออเออเออ
Everyone,
สู่เขาสู่ เขาเพียน
help me. 나, 나 돈 없어요.
No,
Please help.
go go.
어, 나 돈 없어.
รับทับทับ รับทับทับ รับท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 ับ
No.
รับทับ ทับทำมือถือการข้อพอแพ้ด้วยนี่
Oh my god. 나 돈 없
ทุกคน we are
ตีไฟเดียว
together. My episode
เหมือนกูว่าเป็นไม่ประดับเลยว่า
ถือหลักก่อน
กูบ่มีผู้ใดสนใจในรางวัลกูเลยคนเบิ่ง
money back. ทุกคน tap the screen.
กู
Let's go.
รับทับ
Get up.
สามสี่พัน
ทับ รับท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 ับ รับทับทับ รับทับทับ
Oh my god.
คะแนนกูยังบ่ฮอดพันอยู่นี่โอ้ฮอดพันแล้ว
Let's go, let's go, let's go.
สู่เขาเพียนสู่ เขาเฮ้ยเขาเห็นเบิ่งมาสมัยเฮาลุงอ่ะเขาจะเป็นสเปิร์มอยู่
Everyone tap tap tap. Cause we are beautiful girl. 우리 beautiful girl 잖아요.
Beautiful girl
우리 beautiful girl.
Beautiful
Oh my god.
네, 맞습니다.
No, I
ปิงรู้ไหมว่าพี่สออาเป็นใคร
โอ้ขอบคุณของขวัญค่ะ
Oh my god,
พี่โซอาเป็นพี่สาวแท้ๆหนูเองค่ะ
나 는 아직 크림을 사용하지 않아 서 아 름답
โอเค ปิงรู้ไหมว่าอาเบิลเป็นใคร
다.
ไม่รู้หนูไม่รู้จัก <gasps> ลุงจอบขอบคุณนะ
อาเบิลคือ คุรุโปเก้
나는 아직 크 림을 사용하지 않았기 때문에 아름답지 않습니다.
โอ้
이거?
Yeah, you understand, 안나?
No, I don't understand.
<laughs> 나는 크림을 어, 사용하지 않아서
เฮ้ยสุดยอดเลย
เขาบอกอย่างกัน
아름
สำหรับใครนะคะที่อยากสวยแบบหนูและพี่ซอนะคะ
บ่ได้ขายครีมแต่แค่ยกขึ้นให้เห็นคนเห็นซื้อว่า
나요?
ใช่คือคำสำหรับใครที่อยากสวยแบบหนูกับพี่ซออานะคะ สามารถซื้อครีมได้ที่บ้านของคุณแม่หนูเองค่ะ
크림 을 나를
มีนวมไหม
นั่นคือแม่ตัวเองใช่
<laughs> ทุกคนคะแม่หนูขายครีมแล้วแม่หนูสวยมากหนูก็
น้องแรน
ฉันไม่สวยเพราะฉันไม่ได้ใช้ครีม
สวยมากพี่ซออาสวยมาก
ฉันจะทาครีมเร็ว
아니
ๆ นี้
I want to cream, Anna. <laughs>
아니 you really you already beautiful and you will look more beautiful if you use this cream. Use this cream
Oh my,
มึงเบาอย่างวะ
ไปดีกว่าเขาคุยกัน
more beautiful.
ฮะ
yes, I think
เขาไม่รู้เรื่องไปเขาคุยกันเลย
정말 안나 안나처럼
Yeah, when yeah. 아니 when you use this cream <gasps>
와, 안나,
감사합니다.
오.
Oh my god, I really love it.
ปิงปิงมึงกลับมาหาพ่อคือเอาลูก
<laughs>
โอ้
Oh my god, ทุก
ซื้อ
If you guys want to beautiful like
คนขอบคุณ มาก
พอมึงออกจากอ้อมกอดกูแล้วมึงเข้มแข็งเนาะ
me and Soa Onni, use it.
ซ้ำนี่บ่
Yeah, use this cream
สงสัยลุงจอบเพชร มันน่ะ
because my
I like
ทำไมกูได้หางเลขจากลุงจอบแล้ววะ
พี่ชมจริงๆขอบคุณมากมากค่ะ บี บี เอ็ม
ขอบคุณค่ะ
พี่คอมไมาว่า I M A Robert
เอาขึ้นข้างว่ะ
M G ยศคงน้ำตา All together ขอบคุณมากมากค่ะ
ที่เป็นไปไม่ได้เพราะว่า เขาสิมีแบบมหาเทพมาตัดหน้าลูกเขาชนะลูก
Let's go, let's go.
ทุกคนคะตอนนี้หนูอยู่ฝั่งพี่ซออานะคะ หนูก็กลายเป็นมหาเทพซออา เอ้ย หนูเป็นลูกกระจอกของมหาเทพซออาแล้วค่ะ หนูย้ายฝั่ง แล้ว
Oh my god, พี่จ้าขอบคุณมาก
ลุงจอบหนู
มาก
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เอ็มซี ขอบคุณ
ขออีกครั้งหนึ่งหนูได้ชนะขาด
ลุงจอบ ผมเหยียบจังไดมึงบอกเขาจะเข้ามาหนาลาบอก
อัลเบิร์น
ขอบคุณมากมากค่ะ แนนซี่ขอบคุณมากมาก
เอ้ยแล้วกูแม่งเอ้ย
ค่ะ
บ่ม่วนเนาะน้อง
ประมาณด้วยมือเนี่ย
มึง เอ็ม วี พี บ่
โอ้โห
เอ็ม วี พี ไอ้ติ้งมึงไปใส่
ขอบคุณมากมากค่ะ
เยอะๆกูจะว่า
ใหญ่จวนใหญ่ติ่งกับบ่อยู่
<laughs>
คุณจอบแล้วก็ใช้แต่เด็กหน่อยแล้วสิมายังเฮาเนาะ
เยอะๆกู
Oh my god.
เออเออเออ
ขอบคุณค่ะ
มันเห็นมันเก่งแห้งนี่ตอนนี้
Let's go.
ทุกคนหนูเจอหนทางรวยหนูแล้ว
Big Match
หนูเลิก stream แล้วค่ะ หนูมา พี เคดีกว่า
แต่เข้ามาเจอหนทางรวย
ขอบคุณมากมากค่ะ
ซาซา come back come back
안 돼! 가지 마!
Come back come back เอาไหมเอาไหม
No,
가지 마 라고 요!
อ่า come back come back
가 지 마!
ชอบมากมากอันน่ะอืมไม่จ้า
เนาะ แต่สู้สิคุยกัน
어
เอาแต่สูสาวเอา
อะไรอะกลัวอะไรอะ
아, 어디서 지?
어
เอา
가지? 어떡해?
เอา
어떡해?
몰라.
불러 불 러 불러?
나 도 몰라요.
อย่างว่าเอาแต่ใจเจ้าของแต่ว่าบัก
I'm really sorry.
อย่างว่า
I I I don't 어, 없어? Broadcast 없어?
ไปเลย
어, 어, 어,
มันแพ้เด็กน้อยมันหน่าลา
invite 할 수 없 어. Invite 할 수 없다.
จริงบอกจริงบอกพี่พี่โซอาหน่อยว่าเขาเสียใจที่เขาแพ้เด็ก
<laughs> He's sad because he lose.
เขาเลยไป
아, lose. 아, 어.
He cannot even fight with us.
ปิงปิงบอกบอกเพื่อนว่ามันหนาลา
<laughs>
ฮี
어 머.
ฮีเฟสฮีเฟสลา
와.
อย่างว่าหนาลาอย่างว่า
พี่บเอื้องสอบไปเร็วช่วยด้วย
귀엽다.
<laughs>
อืมพี่บ
어떡해.
어떻게 당황하지?
아 니,
피 번, 음.
나 아본 친구 없어.
아, จริงเหรอโอ้ <laughs> 어, heart.